ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG eSport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
อีกครั้งหนึ่งเซอร์บรัสแล้วก็โดดยัดสวนใส่หน้าต่างเลยตรงนี้โอ้โหขย่งขึ้นมา headshot สวนไปไฮสกิตรงนี้น็อกอีกครั้งเหลือคนเดียวแล้วก็เซอร์บรัสซาเมลซาเมลได้แค่ตัวเดียวแล้วดูฮะกวาดหมดเลยครับสำหรับดีวายแล้วได้แค่แต้มเดียวด้วยครับเมื่อกี้สำหรับเซอร์บรัสอีสปอร์ต
และโนด้ามีคนโดนชาร์จเข้ามาจังหวะนี้ยังไงฮะโนด้าแล้วเป็นเจนฟอร์สโอ้โห timing ดีเหลือเกินนะฮะแล้วเป็นโนด้าไปซ้ำก่อนแล้วจะมาจังหวะนี้โนด้าเก็บหมดครับผมเรียบร้อยได้ steal kill มาหนึ่งยิงมาหนึ่งมาแล้วก็เทอร์โทโดนหมูสเตซ้ำออกจากเกมไปแล้วครับ
โอ้โห
เคนมาแล้วก็เฟอร์กัสไปน็อกใส่ บี เค ครับ
ใช่ครับผมแหมเพื่อนเนี่ยเมื่อกี้ตะโกนลั่นนะสวยนะครับผมและตรงนี้ยังไงโอ้โหเดินมาก็ตัดสินใจแบบว่าสุดๆแล้วนะครับแต่เขาก็นอนปิดมุมมาคาเมา headshot ใส่
ครับโดนยิงพีไฟเข้ามาฟอร์มเดอะฟิวเจอร์แล้วเป็นวาลักไปน็อกใส่ลิงซี่มาครับ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะทีมนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตและอนาคตของเขาเนี่ยคือรถเนี่ยขับไปทับลิงซี่ที่นอนน็อกอยู่แต่ก็โดดหลบออกมาตัวตรงนี้ไม่พ้นแล้วมอเตอร์ไซค์เพื่อนเนี่ยป่าโอ้โหผ่าซากไปตรงนี้ดีบีไอก็โดนน็อกไปจากไซเกียวกาลีก็น็อกเหมือนกันแล้วคาเมามายิงซ้ำคิวไปกิมลิสก็เป็นน็อกจากวาลักและเนทเอก็ยิงใส่คาเมาอีกหนึ่งครับ
โอ้ย เรียบ โอ้ย มีเปิดน็อกกันไปแต่ว่าวาลาครับยังไงฮะก้อนหินก้อนนี้ ความหวังนะฮะก้อนหินก้อนนี้แต่ว่าระเบิดครับมาถึงทันทีแล้ววาลักนิดเดียวโอ้ยังดีที่ยังไม่น็อกนะฮะสำหรับวาลักแต่ว่าระเบิดมาอีกลูกหนึ่งเป็น เอ็น บี เค ที่ยิงวาลักน็อกไปครับ
แล้วระเบิดลูกสองฮะก็โอ้โหกระแทกรถเมื่อกี้แล้วโดนวาลักทะลุออกมาจากหลังหินครับผม
โอ้โห
โอ้ให้
สุดๆแล้วเหมือนกันมาจบอันดับสามไปแล้วดูไกเซอร์ทูน่าครับตอนนี้
เนี่ยเขาบอกแล้วลูกผู้ชายก็ไม่นับสามนะ
อืม
เมื่อกี้นับได้สองวีครับผมออกมาเนี่ย
นี่ไงสองวิเหมือนกันก็ลวกไปนะฮะสำหรับ เอส เอ แล้วดูบอดบาร์ บอดบาร์ก็ต้องไปให้สุดเหมือนกันนะฮะตอนนี้แล้วดูเฟอร์กัสครับ
โอ้แล้วก็สุนมันดูดหัวซะแล้วเกิดให้ เอล อาร์ ตรงนี้ครับเหมือนซ้อมยิงรถมาถ้าก่อนแข่งครับผมโอ้โหอะไรมันจะแม่นขนาดนี้ครับผมดิชั่นเอ็กเกมมิ่งยิงเอาแบบจัดเลยนะฮะ
แล้วดูว่าพยายามจะพีไฟไปก่อนนะครับพยายามจะพีไฟไปแล้วเนลทีระเบิดมาหมูสเตฟไปน็อกใส่เฟอร์กัสมาแต่ว่ายังตัวรอดได้ดีมาแต่ว่าระเบิดไป drop ใส่หลังมาของหมูสเตฟมาแล้วเป็น
โอ้โห
Division X Gaming ครับโอ้
โอ้กว่าจะจบคิวนี้ได้ของ วี ดี อาร์
สาม step นะฮะท่านผู้ชมครับผมแล้วดูว่าโนด้าครับมีฉีกขวาออกมาแล้วยิงกดมาจังหวะนี้ยังไงแล้วเป็นโนด้าครับน็อกใส่ชิบิริสมาแหมเมื่อกี้คนแท็กซี่เกือบจะยิงเสยโนด้าไปแล้วด้วยนะ
ครับผมผมเป็นโยชิมิรีแย่งมาจาก ซี เจ สิบแปด และเป็นการโดนที่ตายไปครับฟอร์ดฟิวเจอร์โอ้แล้วเขาเห็นอะไรวะด้านลางๆครับกดขยี้ไปครับโซฟิยาแล้วเขาหัวโนด้าในบ้านแล้ว ซี เจ สิบแปด ไปโดนระเบิดจากทีดี้มาครับบุรีรัมย์แล้ววนซ้ายครับ
เอ้ย
ดี วาย ดี วายจะรับเต็มใส่แล้วแกเหินใส่แฟดโอ้โหการเข้าจังหวะแรกของเลวิสครับค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วทำให้เดเทไม่สามารถที่จะต่อกรได้เลยครับวิธีมาตรงนี้จบสิบหกไปแล้วแต่ว่า
เรียบ
เอฟ เอส ซี ก็ไปยิง ดี วาย พยายามจะช่วยเดเทอยู่แล้วดูลินยังกลับขึ้นมาตรงนี้ใส่เลวิสไปแล้วไปแจกูรอไปก้ากอสแล้วก็แจกูรอก็เก็บสาม ยู ดี วาย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคิวของหนูลินครับ
โอ้แล้วจากกูดอฟครับยังไงตรงฮะตรงนี้มีระเบิดไฟมาอีกลูกหนึ่งมาแล้วไฟของนูรินครับไปเก็บแจงกูดอฟมาหมดเลยครับเคลียร์ตรงนี้ไปสำหรับเดเทปาระเบิดเข้าไปก่อนนะฮะตอนนี้อีบูมามา
อ้าว
ยังไงครับมีเปิดประตูมาแล้วตัดสินใจไวไปหน่อยครับสำหรับตองเคมาแล้วโลกี้ยิงน็อกใส่ไปครับและลองเคไปเก็บเอาคารินออกจากเกมมาและจังหวะถือระเบิดพอดีครับและเป็นวาลัก
ไม่ยอมเหมือนกันครับสำหรับอีสปอร์ตนะครับตอนนี้พวกเขาอันดับนี้ย่ำแย่กว่าแต่ว่าสเมลตรงนี้ก็ได้ kill มาแล้วครับผมเฟอร์กัสก็ตายไปจากไฟของบาซิลแล้วลองเคครับออกมากวาดซ้ายได้ครับแต่ว่าลากมาตรงนี้แต่ว่าบาซิลดักรอยิงด้านขวาแล้วก็เป็นลองเคที่ตายไปหนึ่งครับดิวิชั่นเอ็กหรือ เอ็น บี เค คนสุดท้าย
แล้วก็แมวนะฮะไปน็อกใส่เนสเอมาครับแล้วยังไงบาซิลโอ้ยดูเหมือนจะวิ่งเลยมานิดนึงเหมือนกันนะฮะสำหรับบาซิลพยายามจะไปอ้อมเข้าหลังบ้านมาแล้วยังไงมีปาแฟดยัดเข้าไปด้านในตรงนี้โดนแฟดมาเต็มๆต้องเปลี่ยนตำแหน่งกันมาแล้วดูฮะจังหวะแฟดเข้ามาอ้อมเข้าหลังบ้านของบาซิลครับเมื่อสักครู่นี้
โอ้ เอาเรื่องเลยมีสิทธิ์แทง
เฮ้ย
บี เอ อี ขึ้นไปอันดับที่สามแต่ว่าคาตูน่าเรียกจะเดินอ้อมหลังมาแล้วบาซิลแกก็รอที่จะโฉบอยู่ตรงนี้ได้ตัดคอสเบลเอาแล้วครับแบบนี้ปัญหาเกิดแล้วโคดัซี่ก็น็อกด้วยครับเป็นสองเลยแล้วบอดบัสฉวยโอกาสครับเดินมาตรงนี้พีใส่แล้วเป็นโคดัซี่โนด้าแล้วสุดท้ายเอ็ดดี้สวนขึ้นมาแต่ว่ายังเหลือกันอยู่กี่คนนะบอดบัสอุสเตสองไคซาดูน่า
กระสุนมันหมด reload มายังได้อยู่แล้วหมูสเต๊ะค่อยๆคานมานะฮะจังหวะนี้น่าจะเป็น
โอ้
one on one แล้วเหมือนกันและดูเอ็ดดี้กับหมูสเต๊ะมาแล้วสุดท้ายเป็นเอ็ดดี้ครับผมคนสุดท้ายร้ายที่สุดนะฮะสำหรับบุรีรัมย์ครับ
โอ้ลงล่างกันแบบล่างสุดเลยนะฮะสามทีมไทยครับเอ็ดดี้ฮะจะขับวนมามีฟูลี่ มาลงลงล่างเฮ้ยขับลานเข้าในโอ้โห มีปืนหรือเปล่าวะได้เอ็ดดี้
เรียบ
ไม่มีปืนครับผมแม่จะเข้ามาหาม้าไปขี่หน่อยครับผมเอ็ดดี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีม้านะฮะตรงนี้ครับผมรู้ว่ายังไง
<laughs> ผมว่า
ไม่รู้อีโนอีเน่เหมือนกันนะฮะโจทย์นี้ครับผมแต่ว่าประเด็นคือด้านในเขาได้มาน่าจะเป็น เอ เค
อันนี้ไม่ใช่เอาคืนนะอันนี้มาเอาปืนครับผมมาเอาปืนนะฮะเพราะว่าบุรีรัมย์ไม่มีปืนครับลงด้านล่างฮะ
นี่ไง แล้วสองเลยนะลอไทกอดนี่ไง
ครับผมผมละชอบอย่างเงี้ย From the Future เนี่ยเหมือนเล่นแบบเล่นเอาอนาคตนะทีนี้
นี่ธรรมดาอยู่แล้วชื่อก็บอกมาตอนหน้าต่อตา อีสปอร์ตนะฮะตรงนี้ฮงวูครับผมแล้วก็จัดเข้าไปยังไงมีพีคสู้กันมาต่อแต่ฮงวูไม่ไหวครับผมแล้วโดนานดูยิงน็อกเข้าไปฮะหมู่บ้านตรงนี้สามหลังเลยกระจุกกันมาครบสี่คนเลยฮะตัดสินใจที่จะ regroup กลับมาเลยมีโอยูเปิดตัวมาแบบนี้เปิดตัวเปิดใจอีสปอร์ตและ headshot เข้าไปจังหวะนี้ชิบินิตโดนน็อกไป
มาแล้วตัวเองครับเป็นที่ตั้งไว้ก่อนนะในบ้านหลังนี้ที่มุมข่าวครับเป็นซูบังที่ได้คิวมายังยืดเยื้ออยู่แล้วดีวายกำลังจะโดนชาร์จครับท่านผู้ชมฮะเป็นเดทเลจากทีมไทยแล้วดึงจังหวะเกือบจะสวยแล้วแต่ว่าตัดน็อกไปสองแล้วหนูลินตายแล้วบริก้าก็โดนน็อกยาดียานมันแล้วเหมือนจะกดโอ้โหหมดเลยหรือเปล่าครับดีวายตอนนี้
ไปนะฮะน็อกใส่ไฮสกิลแล้วก็สเมลมา เจ เอ็น เป็นน็อกใส่วาลักมาและสเมลโดนเจนฟอร์ซ้ำออกจากเกมไปนานดูได้แต้มจากวาลักมาตรงนี้โดนแฟดไปนิดนึงนะสำหรับเดลทีแต่ว่ายังรอจังหวะอยู่แล้วบาซิลมีย้อยระเบิดเข้ามาจังหวะนี้ระเบิดบาซิล double knock ใส่เนลทีแล้วก็ เอ็น บี เค ครับ
โอ้โหมุมเนี่ยมันจะได้เปรียบครับปล่อยเขาเดินขึ้นมาแต่ว่าระเบิดมันสวยเหลือเกินครับผมตรงนี้ต้องทำใจดิวชั่นเอ็กแล้วบาซิลซ้ำเอา เอ บี เค กับเนลทีก็ซูบังแล้วก็ยิงใส่ตัวหลังลากบาเลสต่อบาซิลตรงนี้เข้มจัด
เฮ้ย ไฟไปและก็อตนิวครับไป headshot ใส่โซฟิยาหกหกหกน็อกไปแล้วก็ซ้ำออกจากเกมครับ
แล้วดูครับตอนนี้ขึ้นไปเป็นร้อยแปดคะแนนแล้วนะครับสำหรับ ดี วาย ครับปัญหาครับผมปัญหาคือตัวสุดท้ายครับยังคงแข็งแกร่งอยู่แล้วเป็นลิงซี่ยิงสวนก่อนที่จะโดนน็อกมาเจนฟอร์ตรงนี้แล้วก็เป็นลิงซี่ ยังยิงต่อเนื่องมาแล้วจะวัดเดี่ยวกันครับตัวต่อตัวกับคาเมาคนสุดท้ายของวิกทิมไลท์นั่นเองครับ
ไปน็อกใส่ก็อตนิวเกมโฮมครับ
โอ้โหรอคนล้มอยู่หรือเปล่าตอนนี้ดีวายรอคนล้มอยู่ฮะแล้วเขาก็กดสแปมบาร์ครับว่าไงครับผมนะฮะระเบิดหยอดเข้าไปแล้วลงเต็มเต็มข้อครับผมเพราะเรื่องของคราฟเนี่ยไม่เต็มอยู่แล้วแล้วดูครับปิดหัวปิดท้ายเดี๋ยวลูกขึ้นมาได้นะ
เรียบนะฮะตรงนี้ ดี วาย มาอีกแล้วนะฮะโชว์ความเก่านะฮะตรงนี้ออกมารับกันสองคนแล้วแฟดโดนเข้ามาจังหวะนี้เต็มๆนะฮะสำหรับด้านในมาและ เจ เอ็น โอ้โหแฟดตัวเองนะฮะตรงนี้ต้องถอยลงมากลับมาก่อน
แม่ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยมนะฮะแล้วสิบคิวเข้าไปแล้วก็ตอนนี้ครับจะเอา something else ออกจากกระต๊อบให้ได้แล้วก็ออกมาได้แล้วเลวิก็นี่ยังคง
จัดสักหนึ่งขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามีผวากันแน่นอนนะสำหรับ ดี วาย มาแต่ว่าแน่นอนเอ็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอสซีธีรทรต้องเอาตัวรอดให้ได้และเป็นดียาเป็นน็อกใส่โยชิมิบุรี เอ เค เลดดอทครับ
โอ้ยิงไม่เกรงใจกันเลยครับยิงเอาเรื่องเหลือเกินครับผมและตองเคถือโอกาสถือวิสาสะซะหน่อยครับตองเคบอกขออนุญาตขออนุญาตสองน็อกด้านหลังครับผมตัดดีวายไป
โอ้ย นี่ไง
เค ซี ซี ของตองเค
และเรียบร้อยตองเคยังไปได้ต่อและดูให้ยิงเทอร์เทิลใส่ด้วยนะฮะเอาละครับแบบนี้เดี๋ยวต้องรอดูเลยฮะแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะสองต่อสองครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าพื้นที่จะอยู่ใกล้กลางวงมากกว่าแต่ว่าถ้าโดนเปิดน็อกก่อนก็วิกฤตได้เหมือนกันนะสำหรับ เอ็มเอส
ใช่ครับ
ซี ธีรทรครับ
คือจะหลบนี่ก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าถ้ามีจังหวะก็ต้องยิงครับ เอซีครับไม่งั้นก็จะเข้าระยะประชิดมาถึงแม้จะอยู่กลางวงแต่เขาเดินไล่บี้มาครับแล้วโยชิเปิดใส่ตัวแรกได้แล้วจะซ้ำเทอร์โทแล้วก็ตีเฮ้ย
โอ้ย และนี่ไง โอ้ย
ให้ตายเถอะ
วิ่งวนไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับโดนระเบิดยัดเข้ามารัวๆแต่ว่านี่ไงมีจออินเสิร์ตเข้ามานะฮะแล้ว บี โอ เอส ครับระเบิดไปเก็บ เจ เคน มาแล้วรีวายได้แต้มจากเจ็ดฟอร์สครับ
นี่ยังไม่ได้ฮะแอตราตรงนี้ก็ยังจะเคลียร์พยายามจะเคลียร์ก๊อตนิวอยู่
และหน้าไกลตรงนี้ไม่เจอใครและพยายามจะกดสู้อยู่มาแล้วเป็นเอ็กซ์ตรีมครับไป headshot ใส่ก็อตนิวมาแล้วก็นีโคซ้ำออกจากเกมไปครับแม่เนี่ยเราเขาไปกันหมดแล้วนะฮะดิวิชั่น
เออ เหมือนจะจะรอลุ้นหลังอีกทีแต่มันไม่มีแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ลังเลเหมือนกันด้วย
X ครับ โอ้ย
เอ็ก แล้วพอลังเลตรงนี้พอมาเจอด้านหน้าแทนนี้เป็นคาร์ฟครับตัดสองหัวไปลอง เค บี เค โฟกัสมาก็เกือบจะช้าเกินไปนะฮะเราก็เสีย เอ็น บี เค ไปก่อนแล้วด้วยเดียวทีถึงแม้จะเทรดได้ก็ตามครับตัดสินใจชาร์จเลยครับแล้วซอยเมดครับดูครับมุดไม่โอ้โหมุดไม่พักกันจังหวะนี้นิโคก็หลบอยู่เหมือนกันครับแล้วแฟดกับไฟก็เติมมาเรื่อยๆเลยของทางฝั่งฟูลี่ฮะ
โอ้แล้วขยับไปเยื่อไม่ได้นะคีคามูคาวครับมีเพื่อนที่ปาไฟเข้ามาแล้วเขาฉีกซ้ายเข้ามาจังหวะนี้คือคามูคาวคีคามูคาวและอินไซด์ตรงนี้โดนแฟดมาแล้วเปิดมาเป็นนิโคนะครับเป็นน็อกใส่โรนอนมาก่อนแล้วแฟดหายขึ้นมาคีคามูคาว โอ้ซ้ายมือตรงนี้เขาเดินมาแล้วดูฮะลิงซี่วางเป้าอยู่ซอยเมย์เป็นน็อกใส่จูซี่มาลิคีคามูคาวจังหวะนี้ double knock เข้าไปครับแม่ชุดเดียว
โอ้และแอร์อาจจะจัดครับขึ้นมาชั้นตรงนี้แล้วเลวิสยังมา steal kill แย่งด้านหลังยิงซอยเมดไปนิโคก็ตายจากคิคาโมคาวครับคงเส้นคงวาเหลือเกินครับตอนนี้ครับแต่แล้วดูว่าถึงแม้ว่ามุมจะเสียเปรียบฟูลี่แต่ฟูลี่กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ทำให้เขาติด top ห้ามาแล้วก็ดีวายครับแล้วจะเจอเลวิสหรือเปล่าแต่ว่าช้าไปจังหวะนี้เลวิสยังสวนได้อยู่แล้วคิมูคาวครับยังไงไม่มีใครมาซ้อนแล้วเทอร์เทิลก็ตายสุดท้ายเป็นดีวายที่ตายและเป็นสิบเอ็ด kill ของฟูลี่ไปอีกแล้วฮะแล้วดูฮะเดินด้วยความมั่นใจครับจังหวะนี้ครับแต่ว่าโรดอนก็โดนยิงหลังมาเป็นเวซ่ากอนเอฟเอสซีพยายามจะเข้าหลังฟูลี่และพีโอคนสุดท้ายก็เป็น kill จากก๊อตแมวของบุรีรัมย์ที่เก็บเกมโฮมจบอันดับที่สี่ไปครับเปิดแล้วแหละคือเดินขึ้นมาเนี่ยยิงได้เลยแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าเปิดสุดเพราะวีรัมย์ก็รอที่จะยิงอยู่
โอ้
และนี่เวซ่ากอสก็หาจังหวะจนได้ครับที่บุรีรัมย์ไม่ได้โผล่ออกมาแล้วเอ็ดดี้ซิ่งมาเลยครับจังหวะนี้ก็ส่งโคดาซี่ตามมาด้วยครับก่อเอวกันมาเราเปิดเปิดขึ้นไปก่อนครับบนเนินต่ำครับแต่ว่าเวซ่ากอสดูฮะแกยืนกระจายตำแหน่งกันอยู่เอฟซีครับ
โอ้แล้วก๊อตแมวยังไงครับแต่ว่าตัวขวาสุดนี่เลยโอ้ยตัวขวาสุดและขึ้นมาจังหวะนี้นี่ฮะคนแท็กซี่ไม่พลาดครับไปน็อกใส่เวซ่ากอสก่อน
โอ้ย ไม่มี โอ้โหเหลี่ยมนี้แหละฮะที่เป็นปัญหาไม่มีใครเห็นครับเมื่อกี้ครับว่า
ใช่ครับ
อย่าได้พลาดนะผมบอกเลยว่าน็อกตัวแรกมีผลมากๆแล้วโดด้าเปิดฉีกข้างมายิงถึงแม้ว่าโยชิจะยิงหลังฟรีแล้วโยชิยิงได้สองครับผมถึงแม้ว่าด้านหน้าโลจิเตจะโดนน็อกแล้วเวซ่ากอนพยายามหันกลับมาช่วยก่อนโอ้แล้วยังยังเคลียร์โยชิยูริไม่ได้ครับแล้วสุดท้ายเวซ่ากอนออกมาเก็บทางฝั่งโคนาซี่แล้วเอ็ดดี้ยังได้อยู่เฮ้ยจังหวะสุดท้าย
และนี่ไงมาจังหวะนี้ headshot เข้าไปก็จริงครับแต่ว่าสุดท้าย เอ็ม เอส ซี ธีรทรยังมีตัว trade ขึ้นมาและดูว่าเด้งขึ้นมาอยู่อันดับหกเลยครับ
โอ้โห นี่ผมบอกแล้วว่าเป็น